มีใครกลับไปใช้สัญญาณ Predator หนึ่ง นาทีแล้วบ้าง ลองคอมเมนต์บอกมิ้นหน่อยนะคะ สัญญาณตัวนี้ใช้ดียังไง จะได้มาแจกทริคดีๆให้กับทุกคนอีกรอบหนึ่งนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintny Trader สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะพาเทรดแบบสั้นๆนะคะ เพียงไม่กี่นาทีก็ทำกำไรหลักพันได้เลยสำหรับใครนะคะที่มีต้นทุนน้อยนะคะ อยากเทรดทำกำไรหลักพันได้ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะคะกับโบรกเกอร์ แปด เอ็กซ์ Trade ของเราก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาในกลุ่มนี้เลยก็ได้นะคะ เราก็จะมีแอดมินคอยตอบให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้มิ้นจะมาเทรดทำกำไรกับเทคนิคอะไรนะคะ ไปเลย อันดับแรกนะคะก็เข้ามาหน้าแพลตฟอร์ม แปด เอ็กซ์ Trade ของเราเลยนะคะ ก็เงินตอนนี้นะคะ เรามีเงินในโบรกอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็มาปรับแท่งเทียนของเราให้เรียบร้อยนะคะ โอเค ก็กดตรงแท่งเทียนนะคะ แล้วก็ปรับ time frame นะคะเป็น หนึ่ง นาทีนะคะทุกคน ก็อย่าลืมปรับค่าอัตโนมัติออกด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาคัดกรองนะคะด้วยเส้น indicator ตัวนี้นะคะ ก็กดเลือกคำว่า moving average นะคะทุกคน แล้วก็กดเลือกคำว่า moving average deviation นะคะ แล้วก็ปรับระยะเวลานะคะจาก สิบสอง เป็น ยี่สิบห้า นะคะทุกคน อ่าแล้วก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มนะคะ แล้วก็กดเลือกใช้งานได้เลย โอเค แล้วก็จะได้ volume ข้างล่างนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะอ่ามันก็จะมี volume ทั้งขึ้นแล้วก็ลงไปนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาบอกเงื่อนไขจุดเข้าออเดอร์ เงื่อนไขเข้าจุดออเดอร์ buy นะคะ สังเกตไหมคะว่าเมื่อไหร่นะคะที่แท่งเทียนเลยเส้นศูนย์กลางไปขึ้นข้างบนเกิด volume ข้างบนนะคะ ให้เราเตรียมกดออเดอร์ buy ในแท่งเทียนถัดไป โดยเราจะเทรดนะคะในวินาทีที่ สามสิบเอ็ด นะคะ แต่ถ้าเป็นเทรดในโทรศัพท์ก็เทรดนาทีที่ ห้าสิบเก้า นะคะทุกคน โอเค ตัวอย่างใน Order Sell นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ เมื่อไหร่นะคะที่แท่งเทียนนะคะ เลยเส้นศูนย์กลางมานะคะ เกิด volume ข้างล่างลงมานะคะ เราก็จะทำการรอกด Order Sell ในแท่งเทียนถัดไป โดยจะเทรดอยู่ที่วินาทีที่ สามสิบเอ็ด ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เราจะเข้าเทรดนะคะ แท่งเทียนที่ หนึ่ง หรือ สอง เท่านั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการเทรดกราฟ volume แบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปหาคู่เงินในการเทรดกันนะคะโอเค อ่า โอเค ในคู่เงินของ อี จี นะคะ อี จี ได้เกิดแท่งเทียนขึ้นมาแล้วนะคะ แท่งเทียน volume ข้างล่าง หนึ่งถึงสอง แท่งนะคะ มิ้นก็จะทำการกดเข้าเทรดนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบเก้า เลยนะคะ โอเค ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็จะเทรดอยู่ที่วินาทีที่ ห้าสิบเก้า นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคอมหรือว่าจะเป็น iPad ก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ด สี่ สาม สอง สวยงาม เรียบร้อยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ไม้แรกเราก็ได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เพียงแค่ไม้แรกก็หลักพันกว่าบาทแล้วนะคะ ทุกคนเกือบ สองพัน เลย โอเคสำหรับมิ้นนะคะ มิ้นรู้สึกว่าการที่เราจะรอดูรอเทรดตามเทคนิคที่เราบอกเอาไว้ค่ะ มันค่อนข้างที่จะนานสำหรับมิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมิ้นจะเปิดตัวช่วยขึ้นมาเพื่อความรวดเร็วในการเทรดนะคะ ทุกคนอ่ะมิ้นก็จะเปิดตัวสัญญาณ Predator หนึ่ง นาทีขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคนอ่าเปิดสัญญาณก็จะหน้าตาแบบนี้ในจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ก็จะเป็นถึง หก คู่เงินด้วยกันในการทำกำไรนะคะ ทุกคน ตัวสัญญาณตัวนี้ดีตรงที่ว่าเทรดง่ายทำกำไรเร็วนะคะ ทุกคนเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเราก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะคะ โอเค เรามาดูตัวอย่างในคู่เงินต่อไปกันเลยนะคะ อ่าสัญญาณดังขึ้น มีหลายตัวเลยถึง สาม ตัว สี่ ตัวด้วยกัน ไปดูคู่เงินของ อี ยู กันบ้างนะคะ ในคู่เงินของ อี ยู นะคะ สัญญาณบอก sell นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมารอดูแท่งเทียนกันนะคะ ว่าแท่งเทียนนี้นะคะ volume นะคะ มันจะลงไปหรือเปล่านะคะ ผ่านเส้นศูนย์กลางลงไปหรือเปล่านะอ่ามันได้ผ่านเส้นศูนย์กลางลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะทำการเทรดในแท่งเทียนนี้กันนะคะ สัญญาณแจ้งให้ทบไม้นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรารอดูประมาณสักอยู่ที่ สามสิบ วิสุดท้ายก่อนนะคะ แล้วเราค่อยทบกันนะคะ ก็ยังเป็นสัญญาณแจ้งทบไม้อยู่นะคะ โอเค มิ้นก็จะทบไม้อยู่ที่ สี่พัน บาทในไม้ที่สองนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนไม้นี้นะคะเราทบไม้ที่สองนะคะกำไรอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย กว่าบาทค่ะทุกคนสุดยอด เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับ indicator เพียงแค่หนึ่งเทคนิคเท่านั้นเองแล้วก็บวกตัวสัญญาณ Predator นะคะซึ่งตัวสัญญาณตัวนี้ค่ะมันช่วยทำให้เราทำกำไรได้เร็วขึ้นนั่นเองเพียงแค่หนึ่งนาทีแล้วก็เทรดตามสัญญาณได้เลยมันก็เลยรวดเร็วทันใจในการใช้เทรดนั่นเองมินก็เลยชอบใช้ตัวสัญญาณตัวนี้นะคะจากโบรกเกอร์ตอนแรกของเรามีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทตอนนี้นะคะค่าพอร์ตของเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะทุกคนสุดยอดกำไรวันนี้นะคะอยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบสอง บาทค่ะทุกคนวู้ นะคะจะพาทุกคนไปดูหลังบ้านกันบ้างนะคะว่าทุกคนนะคะเขาเทรดกันยังไงแล้วทุกคนเขาทำกำไรได้หรือเปล่าจากตัวสัญญาณนี้โอ้โห มีคนบางคนก็ได้ค่ากาแฟนะคะทุกคนได้ค่ากาแฟแล้วก็เทรดตามโค้ดนะคะเทรดตามโค้ดแล้วก็มีข่าวให้ดูด้วยนะคะแล้วก็มีการบอกสอนกันด้วยนะคะว่าให้เทรดช่วงเวลาไหนถึงจะดีนะคะแล้วก็มาอวดทำกำไรกันเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะอวดกำไรกันอยู่ทุกวันเลยค่ะทุกคนเราก็อดใจไม่ไหวเราก็เทรดตามเลยประมาณนี้เวลาที่มี loss นะคะมี loss เกิดขึ้นโค้ชก็จะบอกว่าให้ stop loss ไว้ก่อนนะคะประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะหรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ค่อยกลับมาเทรดตลาดอีกรอบหนึ่งแค่นี้เลยง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ถ้าใครนะคะสนใจที่อยากได้ตัวสัญญาณตัวนี้นะคะก็สามารถแอดไลน์เข้ากลุ่มมาได้เลยนะคะพอแอดไลน์เข้ามาแล้วก็แจ้งกับแอดมินนะคะเติมเงินเข้าพอร์ต หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราก็จะดึงเข้ากลุ่มมาแบบนี้เลยค่ะทุกคนเราจะได้มาพูดคุยกันหรือว่ามาสอบถามหรือว่าจะมาเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมกับโค้ชต่างๆนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดแชร์ในทุกช่องทางของมินด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ